อยากถ่ายรูปด้วยอะครับ
หืม
อยากถ่ายรูปกับน้องแพรด้วยอะครับคุณว่าผมหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ
อ่าพี่อยากขอเป็นกิฟต์น้องสักวันหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชั่วโมงเดียวครับ
เฮ้ย โฟเฟ ไม่ต้องมาสู่โฟเฟอะไร
โอ้โหมึง ไปเลยไปเลยไปเลย
เดินอะไรกันอย่างเงี้ย
โอ้โหคือแบบไม่อยากจะพูดนะ
ก็ปกติอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Y.O. Chit นะทุกคนวันนี้เราก็จะมา <laughs> คือแบบไม่รู้นะอยากอยากจีบสาวครับ <laughs> คือแบบหล่อเกินอ่ะ <laughs> ผมหล่อยังครับ คุณสอนครับโอ้โหดูดูดูคนนี้โอ้ มีมีส่วนเอาอาทุกคนวันนี้ผมจะมาจีบน้องแพรวนะลองลองจีบเล่นๆนะครับ
แฟนแม่สวนใช่ไหม
ครับผมใช่แล้ว
ไปครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาเลยนะทุกคน
นู่นนู่นนู่นทุกคนอยู่นู่น
นั่นแหละครับ
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
นั่น เดี๋ยวก่อนที่จะหาอะไรเราก็ควรครับ
อะไรวะ
คือคนนี้ใครครับ
คน
อ้าวเขาหนีกันหมดเลยอะทุกคนโอ้โห โอ้น้องยาย่านี่ครับน้องยาย่านะครับโอ้โหโหนี่นิสัยไม่ดีนะครับทุกคนแต่น้องยาย่านี่นิสัยไม่ค่อยดีนะอืมกู้เลยครับผมยอมเลยอันนั้นแหละครับโอ้โหคือแบบทำอะไรครับผมอืมอืมอืม
หืม
ทำอะไรครับโอ้โห
ถ่ายรูปให้เพื่อน
โอ้โหนุ่นคือแบบสายตาสั้นเลยครับ <laughs> นั่นแหละครับโอ้คือแบบอยากถ่ายรูปด้วยครับ
หืม
อยากถ่ายรูปกับน้องแพรด้วยครับ
ได้ค่ะ
โทรศัพท์ผมไม่ได้เอามาครับตอนมีมีไหมนี่นี่นี่
เดี๋ยว
อ่านะครับนะครับนะครับผมนะครับผมรอแป๊บนึงนะครับเสร็จแล้วครับอ้าวรูปนี้ผมจะเก็บไว้จนวันตายเลยอ่าอะไรวะล่ะปากปากไม่ <laughs> ปากกูแม่งเบี้ยวอ่ะ
มาเธออีด้วย
อ่าคุณว่าผมหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ
อ่าหล่อแค่ไหนครับ
หล่อน้อยกว่าพี่กบอะ
โอ้โหคือแบบเจ็บปวดอะครับนั่นแหละครับทุกคน อือคือแบบน้องแพรวครับวันนี้พี่พี่พี่อยากขอเป็นกิฟต์น้องสักวันหนึ่งได้ไหมครับ
หืม
ได้ไหมครับผม
ไม่ได้ค่ะต้อง
โอ้ทำไมอะครับโอ้โหคือแบบทำไมอะครับทำไมอะครับ
เดี๋ยวแฟนจะเสียใจค่ะ
โอ้โหถ้างั้นเป็นคนสามรองก็ได้ครับแค่หนึ่งหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับผมอย่าไปกวนไอ้กบอะครับ นั่นแหละครับ
ได้ค่ะ
เออน้องแพรวชั่วโมงเดียวครับ
เฮ้ย โฟเฟ ไม่ต้องมาสู่โฟเฟอะไร
โอ้โหมึง ไปเลยไปเลย ไปเลย
อะไรโฟเฟอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราจะแกล้งไม่สวยไงโอ้
เออใกล้
แกล้งอะไรแกล้งอะไร
คือแบบไม่อยากจะพูดนะเจ็บคอครับ
ไม่ ตอนนี้ท่านชิดกับน้องแพรวเป็นแฟนกันแล้ว
อ่าหนึ่ง
อ้าวนอกใจเขาเหรอฮะ
โอ้โอ้โหขอโทษครับ
นอกใจเขาเหรอ
อ่าคือแบบทุกคนเมียผมมาแล้วนะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร
เดี๋ยว
แกล้งพี่กบใช่ไหม
อืมใช่เดี๋ยวพี่จะแก้ว่าเป็นแฟนกับพี่พี่ขออนุญาตแล้วหนึ่งชั่วโมง
ได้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 
นั่นแหละครับทุกคน
ได้ค่ะ เพราะว่า มีคนขอให้แบบแกล้งเยอะเหมือนกัน
เราว่า อืมนี่โอ้โหคือแบบอยู่แล้ว
เพราะว่าปกติก็แบบแกล้งแต่แพลว
อืมคือแบบเดี๋ยวเราจะแก้ยังไงครับ
ทุกคนได้ละเดี๋ยวแกจะไปเฝ้าพี่แม่ เออเดี๋ยวไปค่ะไปกินขนม
อะไร
มามาพูดอะไรครับเพื่อนอ่ะน้องแพรวตอนนี้เราไปกันเลยนะ
ได้ค่ะ
นะ กูจะโดนต่อยไหมเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดินอะไรกันอย่างเงี้ย
โอ้โหคือแบบไม่ได้จะพูดนะ
ฮะ
ปกติอ่ะ
อ๋อก็แฟนผมอะครับแฟนผมอะครับ
ปกติอะไร
แค่หนึ่งชั่วโมงอะครับเออ
อะไรหนึ่งชั่วโมงอะไรชิด
โอ้โหคือแบบ
อะไร
อะไรอะไรอะไรของใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของใครของใคร
ตัวอะไร ไป ไปไป มาไป
บอกไปเลยเนี่ย
ไปไปไป
ไปไหนโอ้ขอ
อะไร ไปมา
ขอข้าวใส่
มายังไง
ขอข้าวใส่ขอข้าว คนนี้ขอข้าว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไปไปชิดไปเลยไปเลย
ขอข้าวขอข้าว
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
ขอข้าว
ไปไป ไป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 ถ่ายที่อื่น
เออ ทุกคน
ไปไป
ทุกคนเข้าไปแล้วนะ โอ้นี่ครับแฟนใหม่แฟนแฟนผมแฟนเดี๋ยวผมไปหาแฟนดีกว่า
ค่ะ
พี่ลามานี่
จ๋า
มานี่โอ้โหนี่นี่แฟนแฟนตัวจีของผมนะ
ใช่อ่ะ
ใช่แล้ว
ไอชิมือเอาแต่แย่งเขาอันนี้แฟนจิรายุ
อะ
แฟนจิรายุมึงแย่งของเขาทำไม
แฟนกูไม่มีแล้วเพื่อนแฟนกูอยู่กรุงเทพ แฟนกูอยู่กรุงเทพ ไออยู่กรุงเทพสาขามาเคอทอทออ่ะทุกคนคือแบบผมไร้สาระมากเลยตอนนี้คือแบบโอ้ย ผมจะเอาคนนี้คนนี้ก็เอาผมจะเอาคนนู้นดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อะไร
อันนี้นะคือแบบเขาไม่สนใจผมเลยฮะ
ก็เขาจะใส่แค่กัน
สักคนเลย อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณมาจากไหนครับก่อนที่จะ จีบนะครับเราต้องศึกษาคุณมาจากไหนครับ
มาจากไม่โต
อ๋อไม่ตวอค่าสอยาใช่ไหมครับอ๋อไม่ทราบมีแฟนนะครับเออเขาเขินผมอะครับหล่อเกินไม่อยากจะพูดเลยงั้นเรามาเป็นแฟนกันได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้เหรอ
ได้เหรอ
Maya kudu ne
อ่านั่นแหละทุกคนคือแบบผมหล่อนะ
หล่อ
หน้าหน้าแบบนี้ผ่านไหมครับ
โควิดก็ละก็ละ
ผ่าน
โอ้โหอยู่แล้วอะครับหล่อเกินอะครับอะไรครับ
มาจีบน้องเดย์บ้างตอนนี้น้องเดย์โสดค่ะ
ดีครับ จีบได้ไหมครับ
เธอไม่หล่อฉันไม่รักเธอ ฉันสวยเลือกได้ ขี้เหร่
เปลือนนั้นลายเฉยๆเลยครับคนนี้โอ้โหคนนี้ของผมอยู่แล้วครับน้องยาย่านะครับ
ของผม
อือหือ
แน่นอนค่ะ
ยาย่าอะไรคะ
แน่นอนอะครับจำมือนะครับเมื่อกี้โพสาขี้มู
เอ้ยแล้วก็โดน
อ่านั่นแหละครับทุกคนคือแบบพวกเขาก็น้องๆนะ
เขามาเดี๋ยวไปก่อน
นี่น้อง ยาย่าน้องเดเดแล้วก็น้องวิจิตรานะทุกคนแล้วก็ผมอยากจะไปป่วนใครดีครับ ผมเห็นพวกคุณทาอะไรครับโอ้โหคุณเยี่ยมไปผมไปได้ไงครับ คุณเยี่ยมไปผมไปได้ไงโอ้โหครู
ไม่ใช่ท่านจิตอะไรเนี่ย ไม่ไงคุณไม่มีเหรอ
คุณทำแบบนี้ไม่ดีนะเออไม่ดีนะทุกคน
คุณไม่มีเหรอ
มันไม่ดีอ่ะ
ฮะ
ขอผมอยู่กูเท่อะ
คุณไม่มีเหรอ เออคุณต้องไปหามา
แต่ตอนนี้ผมผม
วันนี้ผมขอยืมไปก่อนนะก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป
คุยกันไม่ได้อะไร
เราไปเราไป
ไม่ได้อะไรเออเดี๋ยวผมกลัวแค่นั้นเราไปอยู่ด้วยกันดีกว่า
ฮะ
ผมผมขอแฟนไม่ได้ผมขอเขาเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวนับแล้วเขาโกรธดีนะทุกคน
อะไรอะครับเนี่ยคือแบบอะไรครับดูอะไรครับทำอะไรกันครับนี่เออไปละหนีละโอ้โหแล้วแต่งใครครับอืมพอละครับ
เอาทีทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงไรยาแล้วโอ้โหโอ้โหคือแบบอะไรยานะทุกคน คือ อะไรยานะแล้วก็คุณครูนะทุกคนคุณครูนะคุณครูคือแบบเป็นคนที่แม่แกเคารพมากเลยทุกคนแล้วก็ครูจิรายุด้วยนะครับทุกคนคือแบบ โอ้โหคุณทำอะไรครับ คุณทำอะไรครับโอ้โหเขาไม่ช่วยคุณเลยเหรอครับโอ้โหมามามาเดี๋ยวช่วย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ให้
ไอชีแฟนเขามาแล้วชี
อะไรอะไร
ฮะ
อะไรเนี่ย
มึงจะมายุ่งกับแฟนเขาทำไม
มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเขาเก็บเสร็จแล้วทำไม
เดี๋ยวบอกว่าด่านะ เดี๋ยวบอกว่าด่านะโอ้
เดี๋ยวบอกน้องเป้นะ
นี่นะทุกคนคือแบบผมเซ็นเลยครับ
เซ็งเลยครับ
แล้วใหญ่ฮะบ้าเซนต์ขี้ไอเนี่ยจะเต้วีละปะ
เราเป็นตัวอะไรสลักเขา
ไม่เดี๋ยววันนี้จีบใครไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับ
อ่ะ งั้นมาจีบเจรยุแทนนะ
โอ้โหไม่เอาครับผมแมนพอ
ไม่ชอบ
นี่นะโอ้โหทลายยาก็มาแล้วนะครับทุกคนทลายยาไปไหนครับ
ไม่ใช่ จอแล้วจอแล้วชิจอแล้ว
ไฟแช่
ไฟแช่ไม่มีฮะ
จอแล้วชิจอแล้ว
เอ๊ะได้เย้ มาละปะ
นั่นแหละครับทุกคนโอ้โหไม่อยากพูดนะดูท่าอะไรยท่าอะไรยาทาแบบนี้ไม่ดีเอาดีวะไม่ไม่ดีนะทุกคนคือแบบดูดูสาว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 เดินกลับมาก็เลยพูดว่าอาชิเบย์ข้ามีแต่ปรูชาข้ามีแต่ปราชาข้ามีแต่ปรู
อะชบรูชบรมาชปรีชามปรูชปรูชปรานะอะไม่เรือ
นั่นแหละนะทุกคน เดี๋ยวร้องหน่อยนะ
เออเราไม่เป็นครับ
โหเขาถ่ายรูปกันนะครับ
โอ้ ได้เดียวได้พายเลยอ่ะ
นี่ก็น้อยยาย่านะโอ้โหคือแบบเสเสเสยาย่าขอพี่นะ
ย่า เว้ย
โอ้โหคือแบบ ถ่ายรูปนี่
ว่าเธอก็อย่าดูสิเราก็เคยเป็นเหมือนกัน
นั่นเราขึ้นไปดีกว่า ทีนี้กูบ้า
ขอโทรศัพท์หน่อยครับเช้านี้นะครับผมเรามากินนมนะครับผมทุกคนเอาสวัสดีครับทุกคนผมสอนนะครับผม
โอ้โหคือแบบเราขอกินโนด้วยดิ
ไม่ให้
ววิธีกินนมแบบ
นี่ไม่เขากินกันเนี่ยทุกคนวิธีกินนมแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับผม
ผมไม่กล้ากินของกูแล้ว
เขาไม่ได้กินอย่างนั้นนมอ่ะ
กินแบบไหนไหนเรากิน
เออเอาบุบ้านี่ด้วยจะกันรอ
นี่นะทุกคนโอ้โหวิธีกินนมของไอ้สอนนะเดี๋ยววิธีกินน้ำของคนนะทุกคน
ไม่นะทุกคนคือที่นี่นะครับผมมันเป็นที่สาธารณะนะผมเราก็ต้องถ้าเรากินอะไรแล้วเราก็จะต้องช่วยกันรักษาเผา
เผานี่คือแบบมันทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะผมพูดจริงอ่ะทุกคนนะไอสอนนิสัยไม่ดีเลยนะวิธีกินนะแบบเซ็กซี่นะทุกคนอ่าเซ็กซี่
กินน้ำแบบเซ็กซี่อะไรมา
เซ็กซี่อ่ะครับโอ้โหจานหน่อยฮะ
ใช่ครับ
วิธีกินน้ำแบบเซ็กซี่นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเซ็กซี่ให้ทุกคนดูนะ ไม่กูจะเซ็กซี่ ผมไม่กล้ากินนะแบบเซ็กซี่แล้วครับ
เอ้ย เอ้ย
คือแบบไอ้สอนนี่นิสัยไม่ดีเลยผมจะกินน้ำแบบเซี่ยๆครับมันยังไม่หยดเลยอ่ะทุกคนโอ้โหอืมผมเสีย อ่าคือแบบทุกคนนะวันนี้เราก็เมาไหมใครกินเหล้าไหมไม่มีนะ
กล้อนเลลี่แบกเลลี่
ผม ผมจะกินเหล้านะทุกคน
เมื่อบ้าตาอ๋อ
แล้วยาย
เมาน้ำเปล่าท่านชิด
เดี๋ยวผมมาแล้วโอ้คุณอะไรเนี่ย เดินเดินดีๆหน่อยทุก
ไอ้เหี้ย
ไม่สองมือมือเป็นไรผมมาแล้วนะ ผมผู้หญิงนะทุกคนขอขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับทุกคนคลิปกูไร้สาระไหม
ไร้สาระว่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอ่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ โอเคถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เจ้าช่องสมาทูเดย์ด้วยนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนั่นแหละครับพอแล้ว